โอมนะโมนารายณายะ ข้าพเจ้าขอน้อมบูชาพระวิษณุ ผู้ทรงปกป้องโลกและนำทางสรรพชีวิต ขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญา และความเมตตา ขอให้ชีวิตพบกับความสุข ความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรือง โอม วิษณเวนามะ
พระวิษณุเป็นหนึ่งในสามเทพเจ้าหลักในศาสนาพราหมณ์ ฮินดู ทรงเป็นผู้รักษาความสมดุลของจักรวาล และมักปรากฏในรูปของอวตารเพื่อปราบยุคเข็ญและช่วยเหลือมนุษย์ หนึ่งในตำนานสำคัญของศาสนาฮินดูคือการอวตารของพระวิษณุในร่างนรสิงห์เพื่อลงโทษหิรัญยกศิปุ อสูรผู้หยิ่งทะนงและท้าทายอำนาจของพระเจ้า ต้นเหตุของสงคราม ความโอหังของหิรัญยกศิปุ หิรัญยกศิปุเป็นกษัตริย์แห่งอสูร และได้รับพรจากพระพรหมว่าจะไม่มีมนุษย์เทพหรืออสูรใดฆ่าได้ จะไม่ตายทั้งกลางวันหรือกลางคืน จะไม่ตายในอากาศ บนพื้นดิน หรือในน้ำ และจะไม่ถูกฆ่าด้วยอาวุธใดๆ ด้วยพันนี้หิรัญยกศิปุจึงยิ่งใหญ่และคิดว่าตนเป็นอมตะ เขาบังคับให้ทุกคนเคารพตนเองเป็นพระเจ้า แต่พระปรลาดลูกชายของเขากลับศรัทธาในพระวิษณุทำให้หิรัญยกศิปุโกรธและพยายามฆ่าลูกของตนหลายครั้งแต่พระวิษณุคอยช่วยเหลือ การต่อสู้ระหว่างพระนรสิงห์กับหิรัญยกศิปุ จุดเริ่มต้นของมหาสงคราม วันหนึ่ง หิรัญยกศิปุถามลูกชายว่าพระวิษณุของเจ้าอยู่ที่ไหน ข้าหาไม่เจอ ปรลาดตอบว่าพระองค์สถิตอยู่ทุกหนแห่ง หิรัญยกศิปุจึงชี้ไปที่เสาหิน แล้วพูดว่างั้นพระวิษณุอยู่ในเสานี้หรือไม่ ด้วยความโกรธ หิรัญยกศิปุจึงใช้กระบองฟาดเสาหินแตกออกและทันใดนั้นเอง พระนรสิงห์ครึ่งมนุษย์ครึ่งสิงโตก็ปรากฏตัวออกมาจากเสา การทำลายหิรัญยกศิปุ พระนรสิงห์เข้าสู่การต่อสู้อย่างดุเดือดกับหิรัญยกศิปุ ในที่สุดพระองค์จับอสูรได้ และเพื่อทำลายพรรคของหิรัญยกศิปุ พระองค์ใช้วิธีที่ไม่ขัดต่อพรที่อสูรได้รับได้แก่ ไม่ใช่มนุษย์ เทพ หรืออสูร พระนรสิงห์เป็นครึ่งมนุษย์ ครึ่งสิงโต ไม่ใช่กลางวันหรือกลางคืน พระองค์ฆ่าหิรัญยกศิปุในช่วงโพลเพลค่ำแต่ไม่มืด ไม่ใช่บนพื้นดินอากาศ หรือในน้ำ พระองค์วางอสูรไว้บนตัก ไม่ใช่อาวุธใดๆ พระองค์ใช้กรงเล็บฉีกอกอสูร ด้วยพลังอันมหาศาล พระนรสิงห์ฉีกอกของหิรัญยกศิปุ และทำลายความชั่วร้าย ทำให้จักรวาลกลับคืนสู่สมดุล ตำนานนี้แสดงให้เห็นว่าอธรรมย่อมพ่ายแพ้ต่อธรรมเสมอ แสดงให้เห็นถึงพลังของศรัทธา พระนรสิงห์เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องและความยุติธรรม